ฮะ
ในช่วงนี้ครับ ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงหนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้ก่อนก็แล้วกันครับ กับมื้อนี้ครับ มื้อโฮมเทียน
กองเชียร์ครับ กองเชียร์เต็มเลย
ของ
กองเชียร์เต็มหน้าโรงเรียนเลย
วัดผาสุกการามครับ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เรากับทีมงานรถแห่พอใจวาไรตี้ครับ สวยงามตั้งอยู่ที่วัดทุ่งเกษมครับ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ขอให้พี่น้องเรารับรู้กันนะครับ
อันนี้กองเชียร์ใช่ไหมครับ <laughs> กองเชียร์เต็มเลย โอ้ เนี่ยออกมาแล้ว
ขอเสียงดังๆ หน่อย หนึ่ง สอง สาม
<laughs> ไม่อยากไปเป็นผู้ใหญ่เนาะ <laughs> น้องๆ วันนี้ยังไม่ปิดเรียน ปิดปะ ปิดปะ วันไหนปิดอะ ปิดโรงเรียนวันไหน ไม่ปิดใช่ไหม เข้าพรรษาไม่ปิดใช่ไหม
ระบบเสียงบนพื้นที่กันแล้วกันครับ ใต้ต้นสะแบงบ้างปงแลง ดังวอนวอน ใจหำฮีหำวอน คิดถึงมาวอนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว จากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนี หลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดาวคนเดิม จากเจ้าคงลืม เวลาผ่านไปมันไม่มีค่า